ลัคนาราศีกันย์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านะครับ จันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมเรื่อยไปจนถึงอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคม เป็นสัปดาห์ที่นะครับ ดาวเจ้าตัวของท่าน ดาวเจ้าเรือนลัคนาของท่านนั่นก็คือดาวพุธหรือเมอร์คิวรี ได้โคจรนะครับไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชค แต่อยู่ในเรือนวินาศของตัวท่านเอง และดาวพุธดาวเจ้าเรือนลัคนาของตัวท่านที่ในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกตนุลักษณ์นั้น ได้โคจรโยกกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำ เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ จะหาเงินหาทองได้คล่องอีกหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้น การงงการงานใดๆก็ตามที่คุณรับผิดชอบอยู่ หรือกำลังจะเข้าไปรับผิดชอบ มักจะเสร็จสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการ และเป็นความสำเร็จที่อยู่บนพื้นฐานของการอ่อนน้อมถ่อมตัว ดาวเจ้าตัวไปอยู่วินาศเนี่ย ต้องอ่อนน้อมถ่อมตัวเข้าไว้นะครับ ถ้าไป show off มาก ไปโชว์ power มาก หรือพยายามไปสร้าง อะไรที่มันทำแล้วดูเหนือชาวบ้านเขา เดี๋ยวจะเรียกแขกโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณนะครับ เมื่อดาวเจ้าตัวไปอยู่วินาศแล้วเราพยายามอ่อนน้อมถ่อมตัว อย่าไปไขว้กับคนนู้นคนนี้ เดี๋ยวเราจะรู้สึกว่ามันปลอดโปร่ง สบายใจแล้วก็หนทางมันนั้น ความสำเร็จเนี่ยมันมีโอกาสเข้ามาได้ไม่ยาก ทีนี้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ดาวศุกร์ไปลอยกลางฟ้า ดาวศุกร์อยู่ในเรือนการเงิน เงินคืองานงานคือเงินครับ มีเงินมีทองเข้ามาให้ใช้ได้ตลอด การติดต่อกับชาวต่างชาติจากมฤตยูที่อยู่ในเรือนที่เก้าหรือเรือนศุภะเนี่ย ก็จะให้ความสำเร็จกับคุณได้อย่างดีมากๆทีเดียว แต่สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าตัวชูโรงหรือว่าจุดขายของคุณเลยนะครับ โชคดีที่สุดก็คือดาวพฤหัสที่ยังคงเล็งลัคนาของคุณอยู่ น่าจะมีสิ่งที่ดีหลายๆอย่างเข้ามาไม่ว่าจาก partner จากหุ้นส่วนหรือถ้าเกิดคุณทำงานกับครอบครัวกับพี่น้องกับกงสีก็หมายความว่าสิ่งที่ลงมือลงแรงทำด้วยกันนั้นมันได้รับความสำเร็จดีเด่นได้อย่างไม่น่าเชื่อ และดาวพฤหัสเองนั้นก็ไปโยกกับดาวมฤตยูนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับจะเขาเรียกว่ามีโชคดีจากเรื่องของการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะครับแล้วคุณก็จะสามารถทำมันได้อย่างดีเอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างดีเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นก็ไปโยกกับดาว ราหู อ่าโทษโยกกับดาวมฤตยูก็ถือว่าได้รับความสำเร็จดีทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องความรักคู่ครองคนโสดมีโอกาสจะได้เจอเจอคนที่ถูกใจนะครับหรือมีคนที่ เอ่อมาถูกอกถูกใจกันนะครับความถูกใจจะเกิดขึ้นจากความไว้ใจการเชื่อใจ หรือการที่มีปฏิสัมพันธ์กันในทางที่ดีเป็นความรักที่จะค่อยๆถักทอไปให้มัน smooth ไปได้ด้วยกันสำหรับคนโสดนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่ครองกับคุณก็ happy ดีหรืออาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวหรือไปไหนด้วยกัน ก็ได้นี่คือชาวลัคนาราศี กันย์ กับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าก็ขอให้โชคดีนะครับสัปดาห์หน้านะจันทร์อังคาร การงานเยอะมาก พุธพฤหัสนะมีความรักเข้ามากุ๊กกิ๊กอยู่ในหัวใจรู้สึกพึงพอใจรู้สึกอะไรกับใครขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะ ศุกร์เสาร์การงานดีมากติดต่ออะไรมีความสำเร็จดียาวไปถึงวันอาทิตย์เลยดีสุดๆแล้วก็ติดต่ออะไรก็มีคนให้การสนับสนุนตลอดสีที่นำโชคคือสีส้ม นะครับสีส้มแล้วก็สีดำนี่คือดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล